ที่จริงเนี่ยคลิปนี้มันจะควรจะเป็นคลิปที่ผมเปิดมือนะ แต่ว่าไม่มีที่วางกล้อง <laughs> ก็ขอผัดไปก่อนนะ ผัดวันประกันพรุ่งอีกแล้วนะ ตามสไตล์ช่องของเรา ตอนนี้เราก็อยู่ธีมธีมอะไรเอ่ยหิมะร่วงเยอะแบบนี้แบบเฉยๆหิมะเยอะอย่างนี้นะครับผมทุกคนก็น่าจะเดาถูกนะครับ มันก็คือธีมฮาโลวีนหยอกไม่ใช่ธีมคริสต์มาสนั่นเองครับผมนะดูสิ skin ผมซานต้าสุดข้องใจนะครับผมใครมีปัญหาใครข้องใจก็เข้ามาเอาของขวัญได้ คลิปนี้เราก็จะมาแจกของขวัญให้คนในเซิร์ฟด้วยดาบยังไงล่ะ แล้วเราก็จะไปแจกกันใน SkyWars เหมือนเดิมนะ เอาจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องแจกของขวัญด้วยดาบอย่างเดียวก็ได้นะครับทุกคนเราก็อาจจะแจกแบบกับดักอะไรเงี้ยน่าสนใจนั้น แต่ว่ากับดักแม่งน่าจะทำยากแน่เลยธีมฮาโลวีนอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ธีมคริสต์มาสธีมฮาโลวีนอีกแล้วไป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 ซานต้าแจกของขวัญด้วยดาบก่อนตาแรกผมว่าเราเจอโจทย์ครับทุกคนไม่ใช่สิเราเจอเด็กที่ต้องการของขวัญซานต้ามาพร้อมกับเกาะเพชร เอาทำอะไรอยู่ลูก เอาดาบก่อนลูก ลูกไปไหนลูก เรียบร้อย ให้ของขวัญไปแล้วหนึ่งลาย ลายที่สอง <laughs> ลายที่สามต่อหรือเปล่า ลายที่สามสวัสดีจ้า ของขวัญ ของขวัญ ของขวัญด้วยดาบสีเดสีสีแดงเฉย ไปไหนลูก เดี๋ยวรอก่อน เออ แจกไปหนึ่งลาย ดูสิว่าผมจะแจกได้ครบหมดหรือเปล่า แล้วติดไฟเดี๋ยว มองไม่เห็น อีกหนึ่งลาย อีกหนึ่งมานี่มา ไม่พี่แจกของขวัญ อุ้ย คนนี้มี snowball มาเล่นกับเราด้วย อ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ยแต่ตอนนี้ซานต้าเจอเด็กอยากได้ของขวัญอีกรายซานต้าขอยัดพุ่ง ปุ้งพุ่งอย่างไกลนิดนึงอ๋อ ซานต้ายังไม่ให้ของขวัญเลยลูกรีบตกไปเปล่า เอาเอาเอา เอา ซานต้ามิมแบบซานต้าตึงมือนิดหน่อยนะซานต้าไม่ค่อยได้เล่นนานบล็อกหมดอีกโอ้ยท่อเลยไหนครับหนู แล้วซานต้าปาไปหาตอนนี้ซานต้าพร้อมแจกของขวัญอย่างมาก ซานต้าม้วนหลังม้วนกวางเหลียวหลังเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยจะทำร้ายซานต้าไม่ได้นะโอ้ยอุ้ยถือธนูอย่างนี้พี่ก็เสียวเป็นเอ้ย ลุงลุงเสียวเป็นเดี๋ยวลุงเสียวได้ไงเพราะลุมยังไงล่ะโดนลุมก็เสียวเป็นเหมือนกันแต่ไม่กลัวนะ ไม่กลัวไม่กลัว เมาเมาเมาเออ เอาสักตัวสักตัวให้ไปอีกหนึ่งของขวัญสุดพิเศษดาบ diamond พูดอะไรตอนนี้พูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ <laughs> ไปอีกหนึ่งลายนะชนะแล้วยัง เรียบร้อยผมแจกของขวัญไปแปดกล่องนะผมตานี้โคตรเวอร์เลยตอนนี้ผมว่าผมจะลองทำกับดักดูแล้วกันนะเพราะว่าไม่จำเป็นต้องให้ของขวัญด้วยดาบอย่างเดียวใช่ไหมครับทุกคนเราให้ของขวัญด้วยความบันเทิงก็ได้นะเออความแบบเออตกโลกตาย <laughs> ความบันเทิงตรงไหนวะ เรียบร้อยกับดักของข้าไปล่อคนมากันกันมานะครับผมเอาเอาคนที่แบบไม่ค่อยนั้นแล้วกันนะครับทุกคนถอดเกาะสักหน่อย ใส่แบบเกาะไม่ค่อยไม่ค่อยโหดของกากๆอะไรเงี้ย อู้ มาแล้วมาแล้วโอ้โหแล้วกูโดนปิด
Baba Booey.
แตกหนึ่งลงไปดีโลเลยอะลูก โอ้ลูกไม่ลงละ มาดิมาดิ
Baba Booey.
แล้วไม่ลุนละโอ้ยปวดกระบาลหล่นลงไปสิ แล้วใช้ดาบไฟทำไมมันปวดตาอืมหล่นลงไปจริงทำไมมันไม่ร่วงวะทุกคนผมงง คุยมาเร็วมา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 
Baba Booey.
อุ้ย กับดักมหัศจรรย์หนึ่งสองสามสี่ คุดเนียนไปเราไปหาล่อเหยื่อเหลือย่อล่อเหยื่ออะไรวะเนี่ย เอามาดิเอามาดิเอามาดิ อุ้ยจริงธนูซิกแซกโอ้
Baba Booey.
ปิว เจ๊ ภาพตัด และผลจากการโดนกระทืบเมื่อกี้นะครับผมทำให้ผมเปลี่ยนใจไม่มอบด้วยกับดักอีกแล้วแต่จะขอกลับมามอบด้วยดาบ <laughs> ตอนนี้ผมเห็นเหยื่อซานต้าเห็นเหยื่อตอนนี้มันทำให้เขาฉันกระตุกไปหมดเดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> เขากระตุกเลยเลยเหยื่อแล้วให้ของขวัญทันที แล้วมันปาไปไหนตายซะก่อนก่อนจะได้ปานะครับผมต่อเนื่อง อุ๊ยคอมโบไม่ติด ไปไหน อย่ารีบสิ เอาเฮ้ยเพื่อนกันนี่หว่าไม่ต้องหนี เดี๋ยวพี่ล่าเองอืมติดบูท เฮ้ย อุ้ยจู้อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องนะเราเนี่ย อ้าว <laughs> เมื่อกี้อะไรเนี่ยตาฝาดไปใช่หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าฆ่าเพื่อนอย่าฆ่าเพื่อนซานต้าสิ เรียบร้อยแล้วอุ้ยยังไม่ตายอีกมันเป็นอะไรนี่เป็น Enderman หรือเปล่าพุ่งไปพุ่งมาเข้ามุมเข้ามุมแล้ววิ่งต่อ ไปนึงเมาเมาเออเมาเออใจเย็น เอ้ยไม่ตายสักทีวะเป็นอะไร ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมเขาไม่ตายสักทีล่ะครับเนี่ย เฮ้ยมันไม่โตให้ผม เอาตัวนี้แล้วกันมาซานต้าให้ของขวัญมั่วมาแล้วเนี่ยตอนนี้โอ้ยทำไมมีแต่คนวิ่งหนีนะหนีอื้อหนีจังเลยซานต้าเริ่มหัวร้อนแล้วตอนนี้เจอคนวิ่งหนีเต็มเลยไม่เด็กไม่อยากได้ของขวัญจากซานต้าเลยยังไม่ตายแต่ว่าลงหลุมมาซานต้ากบหลุมให้ ซานต้ากบหลุมให้เป็นศพหน่อยนะ มาดิ หนึ่งหนึ่งกับซานต้ายากยาก ยากหรือเปล่าวะของไม่ค่อยมีเลย เอ้ย ซานต้าไม่ได้ พี วี พี มานานแล้วแต่ว่าน่าจะได้อยู่ เอาลงหลุมอย่างนี้ตกหลุมรักอย่างนี้ตกหลุมรักอย่างนี้ไปอีกแล้วนะ ไปเจ้าถึงไม่อยากได้ของขวัญจากแค่แล้วเนี่ยรอซานต้าก่อนลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นนะ หนีอีกแล้วดักดิดักสิ เรียบร้อยสิเออ วิ่งทั้งเกมจริงไอ้หมอนี่เหยื่อรายสุดท้ายเราจะมาให้ของขวัญเขากันแล้วเขาต่อมาแล้วแล้วเขาวิ่งมาแล้วอ้าว <laughs> กำลังจะบิวเลยมันวิ่งมาใส่ไม่วิ่งหนีโอ้โหมา หนึ่งหนึ่งกัน เอาปลาสโนบอลอีกด้วย <laughs> ไอ้เพื่อนนี่มันก็ยืนดูผมหนึ่งหนึ่งนะ น่ารักจริงเลย โอ้ยไม่ใช่ละโอ้ เกือบตายเกือบตายดีนะเพื่อนช่วยนะผมแซนต้าก็ขอจบการให้ของขวัญเด็กๆแต่เพียงเท่านี้นะครับแซนต้าขอตัวไปพักลำคอกันปวดคอใช่ไหมเลยโชว์โชว์อะไรให้ดูไปนึง ครับครับโชว์นั่งเก้าอี้ครับไม่ไม่มีอะไรอลังการครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่พอแล้วพอแล้วไปฮะ